ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ขนาดใหญ่ Burgman สี่ร้อย เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลังจากที่ Suzuki ได้เปิดตัว Burgman สี่ร้อย ไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า ช่วงปลายเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นการเปิดตัวให้ชมเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีการเปิดราคาให้ทราบดังนั้นแฟนๆ Suzuki หลายคนจึงเฝ้าสอบถามมาอย่างต่อเนื่องครับว่าเมื่อไหร่ Suzuki จะเปิดราคา Burgman สี่ร้อย เสียที วันนี้เริ่มมีกระแสข่าวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ จากการตรวจสอบราคาของ Burgman สี่ร้อย ในญี่ปุ่น วางไว้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย เยน คิดเป็นเงินไทย สองแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ดังนั้นถ้าหากว่ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็ต้องมองว่าราคานั้นน่าจะแพงกว่าราคาที่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอน ถ้าวันนี้ราคาที่ญี่ปุ่นคิดเป็นเงินไทยแล้ว สองแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท บวกค่าขนส่งและประกันภัย ราคาน่าจะขึ้นไปถึง สองแสนสี่หมื่น บาท แต่ว่ากระแสข่าวล่าสุดนั้นมีการยืนยันเข้ามาว่า Suzuki นั้นจะทำราคาที่ถูกกว่าในราคาของญี่ปุ่นถ้าพูดถึงราคาปกติที่ควรจะเป็น สองแสนสี่หมื่น บาทแล้วเราก็หลายคนคงจะบ่นว่าแพงเกินไป แต่ถ้าพูดถึงราคาพิเศษสำหรับคนไทยในช่วงเวลานี้ ถ้าโชคดีอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท คำถามก็บอกว่าถ้าราคานี้จริง คุณผู้ชมรับได้หรือไม่กับราคาของ Burgman สี่ร้อย ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าเปรียบเทียบราคากับคู่แข่งขันก็คือ Yamaha X-Max สามร้อย และ Honda Forza สามร้อย ที่มีราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็จะเห็นว่าราคาพิเศษ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทของ Burgman สี่ร้อย นั้นจะแพงกว่าประมาณ สี่หมื่น บาทด้วยกัน แลกมาด้วยเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อย ซีซี ออปชั่นต่างๆที่มากกว่า เช่น ดิสเบรกหน้าคู่ สี่ลูกสูบต่อข้าง พร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นแบบสูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วมีหม้อน้ำระบายความร้อน ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้พลังสูงสุด สามสิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ สามสิบหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ความประหยัดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตร รุ่นนี้ใช้หัวเทียนแบบอิริเดียม ทนทานยาวนานกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร กุญแจนะครับเป็นแบบ shutter key ฝังชิป ป้องกันการขโมย รูปโฉมดีไซน์ของ Burgman สี่ร้อย นั้นค่อนข้างจะมีความ aggressive กว่ารุ่นเดิมที่ผ่านมาก็คือเน้นความแหลมคม ก้าวร้าว มีการเปลี่ยนวงล้อหน้าจากเดิม สิบสี่ นิ้วเป็น สิบห้า นิ้วในรุ่นใหม่นี้ ยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ยางหลัง หนึ่งห้าศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นิ้ว ใต้เบาะนั่งจุ สี่สิบสอง ลิตร เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ และหมวกกันน็อกครึ่งใบได้อีกหนึ่งใบ ด้วยดีไซน์ที่ให้ความหรูหรา บวกกับการนำเข้าจากญี่ปุ่นในราคาค่าตัวระหว่าง สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท คาดว่าจะมีการวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ เรื่องราวของ Burgman สี่ร้อย จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ